เราไปดูรูปที่ห้ากับหกมาแล้วนะครับ ลองมาอ่านดูว่าที่เขาเขียนบรรยายเนี่ยตรงกับที่เราไปสกัดข้อมูลออกจากรูปด้วยตัวเราเองหรือเปล่านะครับ บอกว่ารูปที่ห้าที่หกนะครับ ตามลำดับเนี่ยนะ ก็แสดงถึงค่าความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับ ที่คำนวณจากสมการที่สองที่ระดับหายใจนะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็นค่าการกระจายนะครับของการติดเชื้อนะครับ ในห้องนะครับ ซึ่งมีค่าสูงกว่าซึ่งมีค่าความน่าจะเป็นสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้สำหรับกรณีที่ไม่มี ยู วี เลยเนี่ยรูปแบบของการไหลเนี่ยก็จะสร้างการกระจายแบบที่มันไม่ยูนิฟอร์มนะครับ ไม่สม่ำเสมอของค่าความเข้มข้นของตัวสิ่งปนเปื้อนนะครับ ในโซนนะครับโดยความน่าจะเป็นสูงสุดเนี่ยอยู่ใกล้ๆคนนะครับ ที่ติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ อันนี้ก็ตรงกับที่เราอ่านที่ดูรูปเมื่อกี้นะครับ ส่วนความเข้มข้นต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางเดินนะครับ ส่วนอากาศนิ่งนะครับ อยู่ใน recirculation zone เนี่ย อันนี้ก็หมายถึง cubicle สองอันนั่นแหละเนาะจะทำให้เกิดการสะสมนะครับของสิ่งปนเปื้อนนะครับ อันนี้ก็ตามรูปที่เราดูไปแล้วนะครับ ก็คืออันนี้แหละเนาะ มันก็จะสะสมอยู่ในบริเวณที่เป็น recirculation zone นี่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็การกระจายไอ้ดัชนีการกระจายนะ spread index นะครับ ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าครึ่งหนึ่งของห้องครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของห้องเนี่ย มีค่าความน่าจะเป็นในการติดเชื้อเนี่ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้บริเวณทั้งที่มีความเสี่ยงสูงและต่ำเนี่ยนะครับ ในการติดเชื้อเนี่ยก็แบ่ง มันแบ่งห้องออกเป็นตามแนวยาวของห้อง อืม เข้าใจว่าทรงของการกระจายมันออกแนว ออกแนวยาวของห้องเนี่ยเนาะนะครับ มันก็ตามลักษณะของการวางห้องแล้วก็การวางหัวจ่ายนี่นะครับนะอย่างรูปที่หกอะมันก็ชัดเจนเนาะว่ามันจะมาตามแนวยาวของห้องแหละโดยอากาศมันหมุนวนอยู่ในคิวบิคอลมันก็เลยเห็นว่าการกระจายเชื้อมันก็จะเป็นตามแนวยาวของห้องแบบนี้เนาะแล้วก็เว้นตรงทางเดินไว้เยอะหน่อยนะครับ ที่ความเสี่ยงมันไม่ได้มากนะครับ